สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 12 กรกฎาคมปี 67 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยให้คอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้วันศุกร์นะครับ เช้าวันศุกร์ วันศุกร์ก็มีลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะ ก็มีเวลาก็ต่อได้ที่ลาวพัฒนานะครับเนาะ ให้ FC ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น มันจะเป็นนอยลาวไทยนะครับเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม ตอนนี้ก็เอาคลิป เอาแนวทางฮานอยไปก่อนนะครับเนาะ ช่วงเช้า ช่วงบ่ายๆ เที่ยงๆ สายๆ ค่อยว่ากันนะครับเนาะ ของลาวพัฒนานะครับเนาะ ถ้ามีเวลาให้ ถ้ามีเวลาก็จะลงในช่องชุมชนให้เหมือนเดิมนะครับ ช่องชุมชนก็เลื่อนดูนะครับเนาะ เลื่อนดูบ่อยๆ ก็เจอเอง ส่วนถ้ามีคนถามหาเลขดับ เลขไม่น่าลงทุนของพี่ชายใจดีก็ลงให้แล้วนะครับเนาะ ลงให้แล้ว ถ้าใครไม่เจอก็เลื่อนหาดูนะครับ เลื่อนหาดู เข้าไปในช่องนะครับเนาะ เลื่อนหาดู เจอแน่นอนนะครับเนาะ ลงให้แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เอาคลิปพาน้องนวลมาทำบุญนะครับเนาะ ก็ให้อาหารนกอาหารป่าก่อนกลับบ้านเหมือนเดิม ให้อาหารนกอาหารป่า ที่ไหนก็เหมือนเดิมครับเนาะ ที่ไหนก็เหมือนกัน นกอาหารป่าอาหารเต่าอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม กดเน้นไปที่แนวทางนะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อ จะได้ไม่จำเจนะครับเนาะ นานๆ มองหน้ากันนะครับ ก็ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเนาะ เมื่อวานวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ผลรอบ 5 โมงนะครับ 5 โมง 2 ตัวล่าง 29 3 ตัวบนก็ 967 นะครับ แนวทางที่ผมให้เป็นแนวทาง 3 รอบนะครับ เป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับเนาะ เผื่อมีใครเข้ามายังไม่รู้นะครับ ว่าให้รอบไหนมั่งแอด ประมาณนี้ 3 รอบนะครับ ฮานอยรวม 5 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ 3 รอบ ถ้าไปออกรอบอื่น ก็แสดงว่าไม่มีโชค ไม่มีดวงนะครับเนาะ นี่จะไปจัดก็แล้วแต่นะครับเนาะ จะไปจัดรอบอื่นก็เอาที่สะดวกนะครับ ตามอัธยาศัยเลย ล่าง 29 บน 967 นะครับ 29 กับ 967 29 ไม่มีนะครับเนาะ 967 ก็ไม่มี ก็ มาที่รอบ6โมงนะครับ รอบ6โมง2ตัวล่างก็16 3ตัวบนก็3 2 3เลขหามนะครับเนาะ เลขหาม16กับ3 2 3หามดีพอเบิ้ลนะครับเนาะถ้าเบิ้ลจบเกมเลย16กับ3 2 3 16เราไม่มีนะครับเนาะเสียดายจริงๆเรามี12 14 15 51ไปไม่ถึงนะครับเนาะ พี่เขา16นะครับ เสียดายมาก วันไม่มีโชคจะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ มี12 14 15ดักไปหมด บางวันพี่เขาก็ออก13ตรงฟันหลอ บางทีพี่ก็ออก16ไปไม่ถึงเฉียดไปอย่างนี้ครับเนาะ อยู่ประมาณนี้ ส่วน3 2 3 3 2 3เราก็ไม่มีนะครับเนาะ2 3เรามี21 24 25นะครับ พี่เขาออกตรงฟันหลออีกครับเนาะ21 24 25พี่เขาออก23นะครับ เสียดายนะครับเนาะ ถ้า24 25เราเต็มเต็มนะครับเนาะตัวเน้นเลย วันไม่มีโชคจะอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะเฉียดไปเฉียดมาข้ามหัวข้ามหา ไปข้ามมาอยู่ประมาณนี้นะครับขาดขาดเกินๆอยู่ประมาณนี้25 24ให้หน่อยก็ไม่ได้นะครับเนาะตัวเน้นๆเลย พี่เขาออกตรงฟันหลอนะครับก็ ไม่มีโชคไป ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ2ตัวล่างก็02 3ตัวบนก็561ก็61ก็อีกแล้วนะครับเนาะก็ตัวเดิมมาออก ก็ที่ผมก็พูดประจำนะครับเนาะฮานอยจะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ อาจจะไม่ใช่ทุกวันแต่มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ เรียกตัวเดิมออกแล้วออกได้อีกไม่ใช่ว่าวันนี้ออกพรุ่งนี้ไม่ห้ามออกไม่ใช่นะครับเนาะวันเดียวกันนะครับเนาะเอา วันเดียวกันนี่แหละไม่ต้องไปไหนไกล16รอบ6โมงมาออกรอบทุ่มหนึ่งก็561 02กับ561 02เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะใน20ตัวกลับ561ก็เหมือนเดิมนะครับตัวเดิมแล้วก็มีแต่51 41นะครับเนาะ ก็ ไปไม่ถึงนะครับ ขาดไปแต้มหนึ่ง ก็ไม่มีโชคครับเพราะได้ไปเด้งเดียวเอง เสียดายก็วันนี้ลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ ใครสะดวกจดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปคนเราแคปเหมือนเดิม ถ้าคนที่สะดวกจดก็เหมือนเดิมนะครับที่เคยบอกไว้ก็ ขึ้นโพยให้กดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับสำหรับคนสะดวกจด ถ้าตัวไหนผมพูดไปตัวเลขไม่ตรงกับที่ขึ้นในโพยนะครับ เอาในโพยเป็นหลักเลยนะครับเป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะครับเนาะบางทีพูดผิดพูดถูกนะครับ ตากับปากทำงานไม่สัมพันธ์กันนะครับเนาะบางที ก็วันนี้เด่น8เด่น2นะครับ เด่น8เด่น2จับคู่2 3 2 5 2 6 63 23 ก็เป็นตัวที่ออกเมื่อวานนะครับเนาะแต่วันนี้ก็เอามาอีกเหมือนเดิมนะครับเอามาเหมือนเดิม ดักทางไว้นะครับเนาะจะดักทางถูกไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ23 25 26 63 65 82 85 86นะครับ6คู่เอ้ย8คู่นะครับ8คู่นี้ก็ให้เน้นไปที่86 82แล้วก็26นะครับ86 82 26เน้นให้3คู่นี้นะครับ ชอบที่สุดในวันนี้นะครับเนาะ <coughs> ชอบหมดนะครับแต่ว่า3คู่นี้ชอบที่สุดในวันนี้ ก็มาชุด3ตัวนะครับ3ตัวมีลุ้น4ชุดเหมือนเดิม ก็มี586 582 526 563นะครับ4ชุด4ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่586 582แล้วก็526นะครับ เน้นให้3ชุดนี้ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้วันที่12นะครับเนาะ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับเนาะสนุกสนาน รอศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่จะมาถึงครับเนาะ ศึกใหญ่ศึกเงินแสนก็วันอังคารหน้านะครับเนาะอีกไม่กี่วัน อีก4วันนะครับเนาะ4วันได้ลุ้นกันนะครับเนาะเพราะว่าคนรัฐบาลไทยน่าจะเยอะนะครับ ส่วนบ่าวสารคามได้หมดนะครับหน่วยลาวไทยได้หมดเลย บางคนก็รัฐบาลอย่างเดียวบางคนก็ฮานอยอย่างเดียวบางคนก็ ลาวอย่างเดียวประมาณนี้นะครับเนาะ บางคนก็ไม่ยุ่งนะครับรัฐบาลไทยมี FC ทักมาหาผมอยู่ว่า ขอให้ลงฮานอยทุกวันได้ไหม เพราะว่ารัฐบาลเขาบอกเขาซื้อยากนะครับเนาะ ได้ดีๆเด็ดๆดังๆมาก็ซื้อไม่ได้ครับเนาะเจอพี่เขากันไว้ ซื้อยากประมาณนี้ก็ อย่างที่บอกครับเนาะก็กันเยอะนะครับเนาะรัฐบาลไทยกันเยอะ ก็ไม่เป็นไรครับเนาะเราก็หาช่องทางเอา ประมาณนี้นะครับเนาะ ซื้อก่อนดีที่สุดนะครับเนาะถ้าใครซื้อได้นะครับเนาะซื้อก่อนดีที่สุด แล้วก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ